สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะ ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม ตัวเลขแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะสูตรหวยรายวัน สูตรหวยลาวหวยฮานอยเนาะคะ งวดวันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ของเซียนประโคนชัยเนาะคะ สำหรับเลขเซียนประโคนชัยงวดที่ผ่านมาเนาะคะ กระแตกปังๆคือเก่าเนาะค่ะบ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังเนาะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลข ของเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็คงจะได้โชคได้มันไปตามๆกันคือเก่าเนาะคะก่อนอื่นนะคะผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 นะคะเฮากะจะมาเบิ่งตัวเลขของเซียนประโคนชัยก่อนนะคะว่าเลขของเซียนเขาจังใดแน่เนาะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนประโคนชัยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็บ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังเนาะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขที่ แตกนะคะของเพิ่นนะคะ กระแตกตั้งแต่นะคะน้อยพิเศษมาเลยนะคะ สำหรับเซียนประโคนชัยนะคะท่านผู้ชม เข้ามาปังๆนะคะตั้งแต่น้อยพิเศษ มาน้อยปกติแล้วก็แม่น้อย VIP นะคะ แตกปังๆเลยนะคะสำหรับสายรูดสายวิ่งก็ได้โชคได้มันไปตามๆกันนะคะ และก็สำหรับเลขจับคู่นะคะ เลขของเซียนนะคะ ก็เข้าจังๆคือเก่านะคะ สำหรับน้อยปกตินะคะท่านผู้ชม 7667นะคะนี่ค่ะเลขเพิ่นเด่นให้ดอกจันให้เลยนะคะ เพิ่นจับคู่ให้กับแตกปังๆเลยนะคะสำหรับน้อยปกตินะคะ แล้วก็พ่อมาหอดนะคะน้อย VIP นะคะ 7887นะคะเพิ่นก็จับคู่ให้แตกปังๆอีกคือเก่านะคะสำหรับเซียนประโคนชัยนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนนะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็คงจะได้โชคได้หมานมีเงินมีทองใส่ไปตามๆกันนะคะ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะมื้อนี้เฮาก็จะมาตามแนวทางกับเซียนใหม่นะคะว่าเลขของเซียนจะแตกปังๆคือเก่าบ่นะคะ แล้วก็สำหรับมาฮอดลาวพัฒนานะคะเลขเซียนกับเข้าจังๆคือเก่านะคะ เข้าสายรูดสายวิ่งนะคะสำหรับ เลขเด่นเพิ่นนะคะคือเลข7นะคะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนแล้วนะคะว่าจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแน่เนาะค่ะในงวดนี้ ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาเนาะค่ะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนพร้อมๆกันนะคะ ว่าเซียนจะ confirm ให้เป็นตัวใดในงวดนี้นะคะ เชิญไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามีนัดลงหวยรายวันให้ FC แฟนช่องเรานะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอย
ครับผม
ค่ะในงวดวันจันทร์ที่14พฤศจิกายน 2565 ค่ะ วันนี้ก็มาดึกหน่อยเนาะเซียนเนาะ <laughs> มาดึกจักหน่อย
ครับดึกแล้ว
FC เฮากะถาคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมากับบ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังคือเก่าเนาะค่ะสำหรับสูตรหวยรายวันเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็มาตามแนวทางกับเซียนประโคนชัยใหม่เนาะค่ะ ว่าจะได้เป็นตัวใดเนาะค่ะงวดนี้ เริ่มต้นที่เลขวิ่งก่อนเลยนะคะเซียน พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ค่ะ เลขวิ่งก่อนเลยค่ะ
เลขวิ่งมีหนึ่ง
ค่ะ มีหนึ่งค่ะ
สี่
แล้วก็ซีนบอกค่ะเซียน
สี่ แมน
แล้วก็
แล้วก็แปด
8มี1มี4มี8นะคะ
จับคู่
ค่ะ
จับคู่ก็มี21
ค่ะ21ค่ะ
54
54ค่ะ
34
34ค่ะ
98
98ค่ะ
48
เดี๋ยว ลดมาพอดี98แล้วก็อะไรนะคะเซียน
48
48ค่ะ
58
แล้วก็58ค่ะ
หมด
6 ชุด
สองตัวมีหกหาง
ค่ะ6ชุด6หางนะคะ3ตัวค่ะ
สามตัวสองชุด
ค่ะ
สามตัวก็698
6 9 8ค่ะ
ที่สองตัวบอกไปว่าหันนี่แม่น98บ่
98ค่ะ
ถูกต้องแล้ว สามตัวอีกก็มี148
1 4 8ค่ะ2ชุด2หางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ เดี๋ยว หนูขอทวนตัวเลขของเซียนแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC เฮาเนาะค่ะ เลขวิ่งเลขแลนที่เซียนประโคนชัยให้มาในงวดวันจันทร์ที่14นี่เนาะค่ะคือเลข1เลข4เลข8นะคะ2โตวที่เพิ่นจับคู่ให้นะคะ6ชุด6หางนะคะ มี21 54 34 98 48แล้วก็58ครบบ่คะเซียน ถูกต้องไหมคะ
ครบครับ
ค่ะ
ถูกครับ
แล้วก็เลข3ตัวที่เซียนให้มานะคะ2ชุด2หางนะคะ คือ698กับ148นะคะถูกต้องไหมคะเซียน
ถูกครับถูก
ค่ะ ที่นี่เน้นให้ FC เฮาเนี่ยค่ะ ว่ามักตัวใดแน่เนาะ ในงวดนี้ค่ะ
เน้น698
เน้น3ตัวคือ698นะคะ
มันก็ท่อกันแหละเพราะว่ามันอยู่ในตัวเด่นคือกันเอาเน้นทั้งสองคู่แหละ
ค่ะ สรุปแล้วมักทั้งคู่นะวงทั้งคู่เลยค่ะ
แม่นตา ดึกแล้วตาลาย
ค่ะ2ชุด2หางกับมักซ้ำๆกันนะคะสำหรับเลข3ตัวเนาะค่ะ เลข2 ตัว
แล้วก็สองตัวเด่นให้สี่ชุดคือเก่า
ค่ะ
คือ21
มี21ค่ะ
54
มี54ค่ะ
84
48
48
ค่ะ
แล้วก็98
ค่ะ98ค่ะ ที่เซียนเด่นให้คือ
9
4ชุดนะคะเซียน
แม่น แม่นครับ
ค่ะงวดนี้ไม่มีตัวกันนะคะเซียน
บ่
ค่ะเน้นๆเลยนะคะน้อยๆเน้นๆกว่าเก่านะคะสำหรับสูตรเซียนประโคนชัย
เอา ตัวนี้จะ มักหลายกว่าหมู่เด้อนี่ตัว98
ค่ะ98นี่คือดอกจันไว้เลยเนาะมากหลายกว่าหมู่เนาะค่ะ
98นี่คือพิเศษกว่าหมู่
ค่ะ สำหรับเลขที่เซียนเน้นให้เนาะค่ะ4ชุด4หางเนาะค่ะเซียนคือ21
ครับ
54 98แล้วก็48เนาะค่ะเซียน แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่นครับ
98ถ้าผู้ใดมักกับเซียนก็กลับหัวเป็น68ไว้แน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเซียนเนาะ
แม่น
ค่ะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนประโคนชัย สูตรหวยลาวหวยฮานอยในงวดวันจันทร์ที่14พฤศจิกายน2565นี้เนาะค่ะเพิ่นก็ให้มาหน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะ กะขอเน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเซียนเนาะ กะทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณเซียนหลายๆเด้อค่ะเด้อที่กรุณามาแบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆให้ช่องแพรพารวยเฮาค่ะขอให้
ครับ
ได้โชคได้หมานคือเก่าเนาะค่ะขอให้แตกปังๆยกช่องค่ะขอขอบพระคุณเซียนหลายๆค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนประโคนชัย สูตรหวยลาวหวยฮานอยเนาะค่ะสูตรนี้เป็นสูตรร่วมเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นสูตรที่เพิ่นคัดกรองออกมาให้หน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาหน่อยๆคือ6ชุด6หางเนาะค่ะสำหรับเลขจับคู่เนาะค่ะ คือ2151เนาะค่ะ34 98 48 58นะคะ แล้วก็เลข3ตัวที่เพิ่นจัดให้นะคะคือ698กับ148นะคะ ที่เพิ่นมักอีหลีนะคะมักคักกว่าหมู่นะคะคือ98นะคะก็อย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะก็กลับหัวไว้แน่จักหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ใน68ตัวเนี่ยค่ะ แอดมินก็กลับไว้ให้เลยเนาะค่ะสำหรับคนที่มักนะคะท่านผู้ชมตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาหน่อยๆเน้นๆแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขชุดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนนะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้ได้โชคได้มันกันสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อขอให้เลขแตกปังๆยกช่องคือเก่าเนาะค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอให้โชคๆมั่นๆ สวัสดีค่ะ